บัดกลับมาหม่อง หน้าเซเว่นหม่องเก่าบัดนี้สิเอาโทรศัพท์มา ใส่มาโทร สิเอาโทรศัพท์มาโทรบัดโทรศัพท์ ก็ถามยามได้แหวนว่าเอ้าโทรศัพท์ มื้อเช้านี่ผมเอาอัน M100 ให้ยามกินนั่น เห็นโทรศัพท์ผมบ่ ยามก็ว่า บ่เห็น บัดนี้ก็เลยเข้าไปถามเซเว่นเด้ผมได้เอาอันโทรศัพท์ออกไปบ่ถามมันผู้จัดการเซเว่น ผู้จัดการเซเว่นเลยว่าไอ้ คุณไปเอาใบสลิปมานะเดี๋ยวจะดูกล้องวงจรปิดให้ ผู้จัดการเซเว่นว่า ก็เลยเอาไปหา ใบสลิปที่ไปซื้อของในเซเว่นมาเขาก็ย้อนเบิ่งเวลาให้มัน9 โมงเช้า37 นาที บัดนี้ผู้จัดการเซเว่นไปเบิ่งอันกล้องวงจรปิดให้มันว่า คุณเอาออกไปแล้วนี่ในกล้องก็มี เอาออกไปแล้วทั้ง power bank ทั้งโทรศัพท์เอาออกไปแล้ว บัดนี้โอ้ยออกมาบัดนี้หัวใจหักใจนั่นแหละบัดนี้ ใจเต้นตุ๊บตึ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 ๊บโอ้ยมันอัน ข้างในมันพุ่งจวดจวดเลยบัดนี้ เฮ็ดจังไดน้อบัดนี้เทิงความ อาลัยอาวรณ์ความเสียดายโทรศัพท์ก็เกิดขึ้นมาบัดนี้มันออกมา ตอนแรกก็ นิ่งเบิ่งมันอยู่ได้สิเฮ็ดจังไดน้อ ความโกรธความ โมโหความบ่พอใจเจ้าของก็เกิดขึ้นมันก็ออกมาก็ หยุดนิ่งเบิ่งมันก่อน สิเอาจังไดดี อันนี้มันก็ข้างในมันก็พุ่งจวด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 อยู่พุ่นละใจมันก็คันว่าดิ้นมันก็ดิ้นน่ะนะแต่ว่าของผมใจคำว่ามันพุ่งมันทะยานมันพุ่งมันอยาก ได้โทรศัพท์คืนน่ะนะ มันก็ทุรนทุรายของผมนี่แหละ ข้างในใจมันทุรนทุรายโอ้จังไดน้อเฮ็ดจังได จังไดสิ เฮ็ดจังไดเริ่มจังไดก่อนน้อวะ บัดนี้เลยตัดสินใจขับรถย้อนกลับไป เบิ่งหม่องที่ไปส่งของ ก็เปิดไฟหมากแล่น บ่ไวปานใด เขาก็บีบแตรไล่นะก็แล่นซ่าบีบเปิดไฟหมากก็เบิ่ง ทางไปนำโทรศัพท์เบิ่ง <coughs> สิหล่นหม้องใด ขับไปเรื่อยๆซึ่งเขาบีบแตรอะไรมันก็ แฮงอารมณ์ทั้งในมันแฮงพุ่งเดือดคักกว่านี้ ทั้งในใจมันก็เดือดคักเลยบัดนี้เพิ่งบีบแตรอะไรทั้งอันโทรศัพท์ อยากได้โทรศัพท์คืน บัดนี้ขับย้อนกลับมาหม้องเก่าอีกแล้วมาจอด หน้าเซเว่นหม้องเก่าอีก บัดนี้ ตัดสินใจบัดนี้ย่างเอาได้บัดนี้ ย่างหากันนะ <laughs> ย่างเบิ่งไปนำย่างหาไปนำนะ เนี่ย <coughs> ซึ่งความ น้อยอกน้อยใจก็เกิดขึ้น มันก็ได้เบิ่งมัน ข้างในมันเดือด พุ่ง ทะยานอยู่ ในใจนี่มันพุ่งให้กว่า คันสิว่าน้ำพุน้ำมันนั้นมันปานนั่นล่ะ โอ้ยพุ่งหลายขนาดพุ่งทะยานมา จน สติแตกว่าซั่นน่ะ กว่าสิเกือบ มัน ความคิดข้างในมันออกมาโอ้ยพออยากย่างให้รถชนตายเด้คือซัวแต่น้อจังซี่มันก็มีออกมา <laughs> รักษาโทรศัพท์สนิบ่คุ้มนะ เป็นจังซี่เนาะบัดนี้ย่างเบิ่งก็ย่างไปประมาณ นาที ระยะ หมู่บ้านกฤษดานครกับเส้นทัน แจ้งวัฒนานี่เลยเส้นทันไปอีกพุ่นประมาณมื้อนี้ไปหาแม่ชีลองกันกดไอ้ หลักกิโลเมตรเบิ่งให้มิอิหยังก็ว่า เลขไมล์เบิ่งมัน2กิโล2กิโลนิดๆ2กิโลกับ2.2นั่นล่ะ อ๋อ2กิโลกว่าบ่ได้แท้ <coughs> นั่นแหละ2กิโลกว่ากลับมาอีกมันก็ต้อง2กิโลกว่าคือกันประมาณ4กิโลกว่าระยะย่างหา ย่างเบิ่งไปนำ นี่ ถ้าย่างไปมันก็เห็น คนนำทาง มันก็เห็นเบิดล่ะไอ้ เรื่องเห็นไงคือยังคนใบบัวว่าเห็นอะไรบ้างอะมันก็เห็นเบิดนั่นแล้ว ไอ้เห็นมันก็เห็นเบิดแล้วมันก็ลากเข้าไป กินเบิดแล้วไอ้คนพูดถึงว่าเห็นอะไรบ้างมันก็เห็นมันก็ลากไปเบิดนำเบิดแล้วข้างในมันก็นำเบิดแล้วแหละ เลยแต่เบิ่งมันนั่นแหละก็เบิ่งแต่ทางนอก เหงื่อแตกเหงื่อแตนทั้งฮ้อนแดดฮ้อนนั่นล่ะมันย่างไปกลับมา ย่างไปย่างกลับอยู่ ตั้งแต่9 โมงกว่าจน ฮอดบ่ายโมง บ่ายโมงกว่าๆเนาะเราเที่ยงก็บ่ได้กินเด้ ประเด็น ช่วงเที่ยงกว่าๆนี่มันย่างกลับมาใกล้สิถึงหน้าเซเว่น ก็เลย หยุด นิ่งเบิ่งมัน พุ่งแฮงหลายมันพุ่งขึ้นมันพุ่งมันดิ้นมันพุ่ง ทะยานขึ้นโอ้ ว่ามัน เป็นหยังกันแน่วะ มันพุ่งคักๆ สติสิแตกตั้งสติเบิ่งมันดีๆนิ่งเบิ่งมันน่ะมัน เบิดแรงมายังมันจังเห็นมันน่ะมันจังเห็นมันแสดงไอ้ตัวไอ้นี่ มันแสดงตัวไอ้สมสู่กันข้างในนี่โอ้ยังอิสระ เบิ่งมันเบิ่งไปเบิ่งมาจน เบิดแฮงจนเมื่อยล้าเนาะ เหงื่อแตกเหงื่อแตนเมื่อยล้ายอมแล้วบัดนี้บ่เอาแล้วบัดโทรศัพท์เห็นแล้วบัดนี้โอ้บัดนี้ขับ ไปหารถ สตาร์ทรถ ก็เบิ่งอยู่ โอ้บ่เอาแล้วบ่เอาแล้วเมื่อยแล้วกลับ บ้านดีกว่า <laughs> เอาแล้ว พอขับรถกลับมาบ้าน แม่บ้านก็เลยถามว่าโทรศัพท์หายบ่ว่า เอ้า ลูกสะใภ้ก็ถามพ่อโทรศัพท์หายแล้วเอ้า รู้ได้ไงนะ มีคนโทรมาบอกแล้วไอ้โทรศัพท์พ่ออยู่กับเขา เขาทิ้งเบอร์ให้ โอ้ยว่ะ แต่ คิดอยู่ว่ามันบ่หายหรอก แต่ทางโลกข้างนอกมันก็คิดอยู่ว่ามันบ่หายนะ มีต้องมีคนเอาพุ่งมันพุ่งแห้งมันพุ่งแห้งกว่าที่เฮาไปนั่ง สมาธิธรรมดา
อาจารย์ณัฐพงศ์ไอ้จุดนั่นที่สำคัญ จุดที่ว่า ก่อนจะเห็น กายนิกายเนี่ยก่อนจะเห็น ข้างในเนี่ยก่อนจะเห็นกายนิกายเนี่ย จุดนั้นที่มันจุดนั้นเป็นยังไงเมื่อมันพุ่งมาตลอด สติปัฏฐาน 4ที่มันลุกเป็นไฟมาตลอด ถึงจุดไหนไอ้ไฟมัน ดับสนิทตอนไหนล่ะ มันถึงไปเห็นน่ะ
ตอนมันพุ่ง ยางแห้งล่ะมันพุ่งออกมาว่ามันพุ่งออกมามันเบิดแล้วเบิดแล้วเบิด มันเบิดแล้วก็เลย
หมดก็เห็นเลยบ่
นิ่ง
อ๋อนิ่ง
เลยนิ่งเบิ่ง เลยนิ่งเบิ่งมันแล้ว มันยังมันก็เลยเห็นมันน่ะ เนี่ยก็เลยเห็นมันแล้วก็ เบิ่งมันน่ะอยู่สักพักหนึ่งอ่ะมันก็เกิดความ เหนื่อยล้าขึ้นมานะก็เลยว่าบ่เอาแล้วบ่เอาแล้ว เห็นแล้วบ่เอาบ่แล้ว รู้แล้ว
หมายถึงเห็นแล้วเห็นแล้ว
ก็เลยรู้เลยบัดนี้ก็เลยรู้มันมีญาณรู้ออกมาเลยเด้ ว่า มันเป็นเล่ห์เหลี่ยมของไอ้ตัวนี้นี่เองมันบ่แม่นโทรศัพท์หายเด้ ก็รู้อยู่ว่ามันเป็นเล่ห์เหลี่ยมของกิเลสตัณหาตัวนี้เอง มัน รู้สึกว่ามันละเอียดมาก ไปย่างเบิ่งไปย่างไปนำทางนี่ย่างไปนี่มันก็เห็น อยู่แล้วมันก็เห็นอยู่แล้วมันเสพมันก็เห็นอยู่แล้ว เสพ มันก็เห็นอยู่แล้วทางตามัน ย่างเห็นคนนำ ป้ายรถเมล์นำอย่างนี้เนาะมันก็เห็นอยู่แล้ว มันก็เห็นมันเสพอยู่แล้วล่ะ แต่ว่ามาเห็นชัดๆตอนนิ่งเบิ่งมันตอนที่ กลับแล้ว ตอนที่กลับแล้วล่ะแต่จึงเห็นมัน สมสู้กันอย่างอิสระ อันนั้นตอนที่เห็นเนี่ยตอนที่เห็นยางผ่านยางไปนี่มันก็เห็น แต่มันเสพแต่มันเสพเนี่ยก็ได้เบิ่ง ก็ได้นิ่งเบิ่งข้างนอกนี่ก็เบิ่งมันพุ่ง
มาเสพนี่คือว่าเห็น การกระทบแม่นบ่เห็น
ครับ
ที่มันไหลเข้าไปสู่ใจคือภาพต่างๆไหลเข้าสู่ใจไหลเข้าสู่ใจ
เห็นมันไหล เห็นมันไหลเข้าไป ไหลเข้าไปครับ แต่ว่าไอ้ต
เกิดการกระทบั
วที่นิ่งเบิ่งมันก็เบิ่งมันแหละก็เบิ่ง
ครับ
มันออกมาล่ะ มันกระทบเข้าไปข้างในมันก็เบิ่งมันออกมาไหลมันออกมา มันกระทบออกมานะ มันก็ต้องมัน
ก็เบิ่งโตที่ไหลเข้าไปนี่ มันเป็นลักษณะของ รูปร่างหรือเป็นลักษณะของผิวพรรณ หรือเป็นลักษณะของ ส่วนใดส่วนหนึ่งของเรือนร่าง หรือหมดร่างเลยที่มันไหลเข้าไป แต่ละคนแต่ละคนที
แต่ละคนมันก็
่สัมผัส กระทบ
มันเห็นมันก็เห็นเนาะบ่เบิ่งหน้าเขาก็เห็นแต่ขาเขาแหละก็เห็นแต่ขาเขาบ่เบิ่งหน้าก็เห็นแต่หน้าเอิกเขาอย่างนั้นแหละก็บ่ได้ไปจ้องเบิ่งขนาด มีเจตนาบ่ได้มีเจตนาที่จะไปจ้องเบิ่ง ก็ย่างเบิ่งทางนี่ล่ะก็ย่างเบิ่งทางบ่เบิ่งทางก็สิ ตกหลุมตกหล่องย่างต่ำเสาไฟไป เบิ่งทางนี่ล่ะมัน ก็เห็นโดยบ่ได้ตั้งใจบ่ได้เจตนา แต่ว่ามันเห็นแล้วมันก็ต้องมันดึงเข้าไปอยู่แล้วตัวนี้มันก็ต้องดึงเข้าไป
มัน ส่วนต่างๆของเรือนร่างมันจะไหลเข้าไปเอง
ครับ
นั่นคือการกระทบ แต่การสัมผัสนั่นคือ ส่วนที่เราตั้งใจเบิ่ง แต่ส่วนที่ไหลเข้าไปมันเป็นส่วนของการกระทบ ความประจวบเหมาะ เมื่อไหลเข้าไปแล้ว วิญญาณมันยังจะ ความประจวบเหมาะถึงเกิดวิญญาณต่างๆอะไร นั่นแหละ มันไหลเข้าไปเอง ส่วนใดส่วนหนึ่งก็ได้ที่เขาสัมผัส แต่ว่าความประจวบเหมาะเนี่ยมันเป็นส่วนของตัวไหน มันก็ เขามองขาอยู่ แต่ขาบ่ได้ประจวบเหมาะ แต่ตอนนั้นไม่มีอารมณ์ มันก็เหลือบ ไปหามองประจวบเหมาะเองนั่นล่ะเหลือบไปเห็น ถึงบ่เหลือบไป อยู่ใกล้ๆกันแต่มันก็ถือจินตนาการขึ้นนั่นล่ะนะคือความประจวบเหมาะ ผิวพรรณจังซี่มันก็เหลือบไปอีกมองนึง เลื่อนล่างจังซี่มันก็เหลือบไปอีกมองนึงแล้วมันสิเหลือบไป ตัวเหลือบไปเนี่ยมันเหลือบโดยอัตโนมัติบ่แม่นเฮา